จากที่เราทำในโปรแกรมสร้าง pattern นะครับ เราก็ปริ้นออกมาเลยครับก็คือสั่งพอตเรียบร้อย มันก็จะพอตออกมาที่เครื่อง ตัดสติกเกอร์ครับผม เครื่องตัดสติกเกอร์ก็จะทำงาน วาดตาม pattern ที่ เราทำจากโปรแกรม ทีนี้ไอ้เครื่องตัดสติกเกอร์เนี่ยเราก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นใบมีดก็ได้ หรือว่าจะเป็นปากกาลูกเลื่อนธรรมดาก็ได้ ปากกาก็คือใช้เป็นไส้ปากกาลูกเลื่อนทั่วๆไปครับ ก็คือ เสียบเข้าไป หรือจะเป็น รุ่นที่ใช้หมึก inkjet ก็ได้ แล้วแต่มีหลายรุ่นให้เลือก ส่วนเครื่องตัดสติกเกอร์เนี่ยก็คือหาซื้อได้ทั่วๆไปครับ เอาหน้ากว้างเท่ากับหน้าผ้าที่เราใช้กว้างที่สุด อย่างเช่นว่าเราใช้หน้าผ้า 60 นิ้ว หรือ 48 นิ้ว เราก็ซื้อเครื่องตัดสติกเกอร์ตามหน้าผ้าของเราที่กว้างที่สุด ลองเช็คราคา หลายๆที่ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อ แล้วก็หลายรุ่นให้เลือก เครื่องตัดสติกเกอร์ สามารถจะ support กับตัวโปรแกรมได้ทุกรุ่นอยู่แล้วครับผม คือเสียบกับเครื่อง PC แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ เครื่องมันก็จะทำงานวาดแบบ pattern ทุกชิ้นตามที่เรา วาง mark อัตโนมัติในโปรแกรมครับผม ไม่ว่าจะเป็นชิ้นแขนชิ้นตัวเสื้อ อะไรทุกชิ้นเราสามารถจะพอตออกมาได้ทุกโปรแกรมนะครับ ก็คือจากสร้าง ก็คือสร้างเป็นงานตัวอย่างขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วพอตออกมาตัดตัวอย่าง fitting ขึ้นมาลองลูกค้าก่อน เสร็จแล้วก็เกรดไซส์ก็ สามารถจะพอตได้ แล้วก็วาง mark ก็ตั้งหน้าผ้าก่อน อย่างเช่นว่า หน้าผ้าเรา 60 นิ้ว เราก็ตั้งหน้าผ้าเสร็จแล้วก็ดึงชิ้นงานที่เราเกรดเรียบร้อยตามงานออเดอร์ของลูกค้า อย่างเช่นไซส์ S 20 ตัว M 30 ตัว L 50 ตัว เราก็ดึงมาปุ๊บโปรแกรมมันจะวางให้อัตโนมัติ เสร็จแล้วเราก็สั่ง plotter เลย มันก็จะ เริ่มทำงาน กระดาษนี่ก็จะใช้กระดาษเป็นม้วนโล หรือกระดาษวาด mark มือปกติแหละครับ ก็คือวางกระดาษวาง mark ที่เราใช้ในโรงงานทั่วๆไป แต่ว่าอาจจะหนานิดนึงอาจจะประมาณ 60-70 กรัมนะครับผม ก็คือใส่ปุ๊บมันก็วาดยาวตามโต๊ะตัดของเราเลย ก็คืออาจจะโต๊ะตัด 7 หลา 10 หลา มันก็จะพอตยาวตามโต๊ะตัดเลย วิธีการใช้งานส่วนของเครื่องตัดสติ๊กเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วก็ มีอยู่เท่านี้ฮะไม่มีอะไรมากมายกว่านี้ ก็คือเวลาสั่งพอดปุ๊บมันก็จะทำงานของมันเอง เหมือนเครื่องปรินเตอร์ธรรมดาทั่วๆไปครับ อย่างที่เห็นมันกำลังจะวาดเป็นชิ้นหน้าของตัวเสื้ออยู่ครับ ทีนี้ทุกจุดที่เรา mark ในโปรแกรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดรังดุม จุดเข้าปกเข้าสาบ mark ตำแหน่งเอาไว้อะไรก็คือทุกอย่างหรือว่าชิ้นงานของเราต้องการเขียนอะไรเนี่ยมันก็จะเขียนลงมาที่ pattern ของเราทุกอย่างเลยครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยต้องการให้มันตัดชิ้นงานด้วยก็ได้ หรือว่าจะวาดอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ครับผม อันนี้ก็คือสั่งให้มันตัดด้วยมันจะไดคัตก็คือ ใบมีดจะตัดออกมาด้วย